สวัสดีครับ ผมนาวาเอก Chachanan Tansanga หรือครูกบ ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สามเสาหลักคือ เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งวิสัยทัศน์ รวมเป็นหนึ่งชาติประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยการบริหารจัดการความมั่นคงทางทะเล เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นสากล ธงสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาติสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และมีกฎบัตรเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ประเทศเวียดนามได้รับเกียรติให้เป็นประธานเศรษฐกิจอาเซียน และประธานกองเรืออาเซียน ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้ ผู้ใดไม่สามารถตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ได้ ครูกบจะมาแนะนำการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ซึ่งเป็นรูปแบบง่ายๆ เป็นรูปธรรม และสามารถจับต้องได้ และเทคนิคการทำคอนเทนต์ใหม่ๆ โฆษณาทั่วไป โฆษณาออนไลน์ โฆษณาขายสินค้าออนไลน์ เราจะได้รายได้จากไหนนะครับ หนึ่ง นะครับ เราจะได้รายได้จาก Facebook สอง YouTube สาม Google และผมจะฝากไว้อย่างหนึ่งคือ คุณทำสตอรี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคุณจะไม่อดตายนะครับ หนึ่ง รายได้ที่ได้จาก Facebook นะครับ โดยการโหลด Facebook Ad Break ก่อนนะครับ แล้ว Facebook จะโอนรายได้มาให้เรานะครับ สอง YouTube YouTube หมายถึงการทำเหมือนยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับ สาม Google คุณต้องโหลด Google Ad Break นะครับ และ Google ก็จะโอนรายได้มาให้เรานะครับ เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ สี่ คือการทำ Story นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้นะครับ สามไฟล์นี้สามารถทำรายได้ให้กับผู้คนอีกมากมายนะครับ และเทคนิคขั้นตอนที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ หนึ่ง การทำรูปนะครับ รูปต้องสวยงามนะครับ นะครับ รูปต้องสวยงามนะครับ สอง ใช้เพลงเดิมๆนะครับ คนจะได้จำได้นะครับ สาม นะครับ ใช้เวลาเดิมที่คุณสามารถที่จะสื่อสารกับคนหรือออนไลน์ได้นะครับ คนจะได้จำคุณได้นะครับ เพียงเท่านี้ สามไฟล์นี้ก็สามารถทำให้คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ กับผู้คนอีกมากมายนะครับ เชิญติดตามรับชมต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ